ศูนย์ขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริวังแซ้มนะคะ โรงสอนพอเพียงจัดพิธีปิดการอบรมโครงการฝึกปฏิบัติการทำเกษตรอินทรีย์รุ่นที่ 2 เดือนสิงหาคมประจำปี 2556 ค่ะ บ่ายวันนี้ที่ศูนย์ขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริวังแซ้มอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี ทางด้านนายทิติวัฒน์ภูวศิริพัฒนวรา เกษตรและสหกรณ์จังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานในการปิดการอบรม โครงการฝึกปฏิบัติด้านการทำเกษตรอินทรีย์ ให้พื้นที่ของศูนย์ขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริวังแซ้มพร้อมทั้งมีการมอบใบประกาศให้กับนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี ที่ได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตร การปรับวิธีคิดสร้างจิตสำนึกตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรในครั้งนี้เป็นจำนวนทั้งสิ้น 150 คน จากการเข้าอบรมจำนวน 3 วัน 2 คืน เริ่มตั้งแต่ในวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม 2556 ที่ได้ผ่านฐานกิจกรรมต่างๆ ทั้ง 12 ฐานได้แก่ คนเอาถ่าน น้ำส้มควันไม้ ไข่เค็มสมุนไพร น้ำยาอเนกประสงค์ สบู่มะขาม น้ำสมุนไพรสิงหโมรา เตยหอมพร้อมดื่ม น้ำมังคุดพร้อมดื่ม แปลงพืชผักกินใบ แปลงพืชผักกินผล และมีการออกไปดูงานแปลงสาธิตในพื้นที่อีกด้วย ซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้นำความรู้ที่ได้จากการอบรม ไปใช้ในการพัฒนาทางการเกษตรอินทรีย์ต่อไป